เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
วันนี้แอบเสียดายเล็กๆน้อยๆไหมครับวันนี้ แอบเสียดายไหม
วันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ วันนี้ไม่ไม่ไม่เสียดายเลยครับ ไม่ก็ไม่ไม่มีความเสียใจเลยครับ วันนี้มีแต่ความสุขครับที่ที่ได้ขึ้นเวที Impact เป็น เป็นฝันของผมครับ แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้ขึ้นพร้อมกับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆด้วยครับ
ดูการร้องวันนี้ค่อนข้างที่จะ relax กว่าเมื่อวาน
ใช่ครับ เพราะว่าเหมือนกับว่า มันมันมาเป็นการให้ให้ความสุขแล้วครับ แล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อการประกวดการการประกวดเนี่ยมันจบไปแล้วเมื่อวาน แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ทำไปอย่างเต็มที่แล้ว วันนี้เราก็อยากจะมาแบบว่าสบายๆอยากให้ความสุขกับทุกคนครับ
ตอนที่ยืนสองคนนี้คือเราคิดไหมว่าแบบเราจะได้
แอบลุ้นไหม
เราลุ้นไหม
อืมเอาใจจริงๆนะครับ คือผมไม่ได้ลุ้นเลยครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ายังไงยังไงพี่ชายของผมที่ยืนอยู่ข้างๆเขาเหมาะสมมากๆที่จะได้เป็นเดอะสตาร์อยู่แล้วครับ แล้วก็เหมือนกับว่า เราเราดีใจครับที่ที่ได้ยืนอยู่กับเขาครับฮะ
อืมเรียกว่าประสบความสำเร็จครั้งเริ่มแรกก่อนที่เป็นนักร้องอาชีพเลยครับ
ครับก็มันมันประสบความสำเร็จระดับหนึ่งครับเหมือนว่าเป็นการเริ่มเริ่มต้นครับ แต่ว่าที่สำคัญคือมันชนะใจตัวเองครับ คือผมมาได้ถึงขนาดนี้ผมผมมีความสุขมากๆครับ แล้วก็ต่อจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ มันต้องมันต้องเหนื่อยกว่านี้มันต้องหนักกว่านี้ แต่ว่าผมพร้อมจะลุยครับ
อยากทำอะไรต่อไป
หลักๆก็อยากทำงานเพลงที่ที่รักก่อนเพราะว่าคือผมผมผมรักการทำเพลงมากจริง ๆ ครับ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นงานอื่นก็ ผมถ้ามีโอกาสผมอยากจะทำเพราะว่าผมสนใจอยู่แล้ว ผมอยากลองอะไรใหม่ ๆ ที่ผมไม่เคยทำผมอยากลุยกับมันดูสักตั้งหนึ่งครับว่า เอ่อเราจะทำได้ไหมมันท้าทายแล้วก็มันพัฒนาเราได้ไปเรื่อยๆครับผม
เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ตอนนี้ผมก็ยังไม่ไม่ได้รับรู้เอ่ออะไรภายนอกมากนะครับ เพราะว่าอยู่ในบ้านก็ไม่ไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ คือก็ต้องค่อยๆ ปรับตัวกันไปแหละครับ แล้วก็ ก็อะไรที่ที่ควรก็ อะไรที่ควรกับอะไรที่ไม่ควรก็คือต้องแยกแยะให้ออก อะไรควรทำก็ทำอะไรไม่ควรทำก็ไม่ทำอะไรแต่ว่าอะไรหลายอย่างที่ที่ควรจะรู้เราก็ต้องอาจต้องเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆปรับตัวกันไปครับ
อืมถามถึงอืม
นอกจาก
ถามถึงเพลงแรกนิดนึงครับ
อะไรนะครับ
เพลงแรกในชีวิต
เอ่อซิงเกิลแรก
ก็เพลงแรกในชีวิตนะครับซิงเกิลแรกคือรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นเพลงที่สไตล์ตรงกับผมมากๆนะครับ แล้วก็ ผมมีโอกาสได้ได้ได้ทำงานตรงนี้แบบ เรียกได้ว่าเอาตัวเข้าเข้าไปทำด้วย แล้วก็คิดด้วยมีโอกาสได้แต่งท่อนแรปด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าเราได้ทุ่มทุ่มเทกับเพลงเพลงนี้จริงๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ขนาดเพลงแรกเพลงแรกเนี่ยผมก็ได้ได้ช่วยมีส่วนช่วยในการทำงานนี้แล้ว ก็ดีใจมากๆอยากจะขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ
อื
เห็นบอกว่าที่สาวๆไม่ค่อยอวยเพราะว่าเปิดตัวว่ามีแฟนแล้วน้องพลอย
ม อืม
อ๋อ ก็คือจริงๆเราเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ คือเหมือนกับว่าเราเราสนิทกันมานานครับ แล้วก็อ่าอะไรที่ที่มันที่มันเคยเป็นก็จะยังเป็นอย่างนั้นต่อไปครับผม
อืมแต่มีกระแสข่าวหนึ่งว่าเราเนี่ยเหมือนกับไปสาวแตกกลางฟิตเนส นะที่กระแสมันออกใช่ใช่
สาวแต่การฟิตเนส ตอนไหนครับ
ข่าวข่าวมาออกมา
คือจริงๆไม่ไม่เคยมีอ่าสาวแตกแน่นอนครับ แต่ถ้ามีอาจจะมีเล่นๆกันเพราะว่าในบ้านจะมีเล่นกันอยู่แล้วแบบว่าบางทีก็ อ่าพี่ฮันก็จะแบบว่าเล่นแอปบ้างอะไรเงี้ยพี่โดมก็เคยเล่นครับพี่พี่แคนก็เล่นคือเรื่องนี้คือเราจะเล่นกันตลอดอยู่แล้วครับฮะ
โดนข่าวอย่างนี้ตั้งแต่เข้าวงการซีเรียส
หมายถึงเรื่องอ่าอย่างนี้ใช่ไหมครับคือ
เป็นกวาง
จริงๆไม่ไม่ค่อยซีเรียสครับเพราะว่าเราเราเป็นเราเป็นอะไรเราเรารู้ตัวเราดีใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนกับว่าอ่ายังมีคนที่เขาก็รู้ว่าเราเราเป็นอะไรเราเราทำอะไรอยู่แล้วก็คืออย่างถ้าคนที่ที่เขารู้รู้จักผมจริงๆเขาก็จะจะรู้ว่าเออจริงๆแล้วผมเป็นคนยังไงผมสไตล์ผมเป็นยังไงแล้วก็ผม ผมเป็นคนแบบนี้แหละครับก็คือถ้าใครที่รู้จักก็เขาจะรู้ว่าเออเนี่ยแหละคือผม
นอกบ้านในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแฟนคลับจับคู่จิ้นกับพี่ฮั่นเยอะมากเราคิดยังไงบ้างเอ่ย
ครับ คือก็เราก็ขำๆสนุกสนุกไปนะครับ คืออย่างเอาเอาจริงๆนะครับก็คือเราก็เคยผมก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ลิกับพี่โตโน่อะไรเงี้ยเขาก็บอกโอ้ยอย่าไปซีเรียสก็ขำๆกันไปอะไรเงี้ยครับก็มันก็พี่เขาบอกเออบางทีมันก็เป็นอะไรที่แปลกดีในในในการที่เราเออหนึ่งครั้งในชีวิตก็เออมีอะไรแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่พี่เขาบอกเออมันก็อย่าไปซีเรียสก็สนุกสนุกไปอะไรเงี้ยครับ
ก็ confirm ว่าเป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับ confirm แน่นอนครับพี่น้องกันครับฮะ
แต่วันที่ฮั่นออกนี้ร้องให้แบบ อันนี้มาก
ใช่ครับเพราะว่า เพราะว่าผมกับพี่ฮั่นเนี่ยสนิทกันมาตลอดแล้วเราก็คุยกันตลอดว่าเนี่ยเออมันมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ว่าแบบ คือมันเป็นเรื่องที่ที่เราไม่ได้คาดคิดว่าแบบ เราสมัครเดอะสตาร์มาแล้วเรารู้จักกันมาแล้วเราแบบเฮ้ยแบบเราสนิทกันนะครับคุยกันมาตลอดแล้วก็อยู่ก็เข้ามาด้วยกันเข้ามาด้วยกันมาคือมันกลายว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่า มันแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าแบบน่าแปลกแล้วก็มันก็เลยแบบว่าเวลาพี่พี่เขาออกเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเสียดายว่าเขาน่าจะได้ไปกับเราต่ออะไรเงี้ยครับ
บางคนมองว่าคนที่ได้รองในแต่ละปีเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมีชื่อเสียงแล้วก็ดังกว่าคนที่ได้เดอะสตาร์อย่างเช่นน็อตอย่างเช่นบี้เลย
ฮะ
ตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
คือจริงๆผมว่ามันอยู่ที่แต่ละคนมากกว่าครับคือถามว่าโอเคเขาอาจจะมีรุ่นรุ่นพี่ที่เคยเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าทุกคนครับไม่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่ผมว่าจะดังไม่ดังหรือว่าจะมีคนรู้จักมากรู้จักน้อยอยู่ที่ที่ตัวของแต่ละคนมากกว่าว่าถ้าเราไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ไม่หยุดที่จะแบบทำความดีต่อไปเรื่อยคนเขาจะเห็นเองครับแล้วก็จะจะมีชื่อเสียงแล้วก็จะมีงานเข้ามาเองครับผม
เราฝันไว้ว่าวันหนึ่งเราจะเป็นได้อย่างพี่บี้เลย
ฝันครับผมฝันมาตลอดเพราะว่าเพราะฝันเนี่ยครับผมเลยมารายการนี้ The Star แล้วก็ในเมื่อผมได้โอกาสนั้นแล้วผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะอยากให้ฝากหน่อยถึงเอ่อแฟนคลับที่ช่วยโหวต
ก็อยากจะขอบคุณนะครับมากๆขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่คอยติดตามคอยเชียร์คอยให้กำลังใจผมนะครับแล้วก็ไม่ว่าแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับอยากขอบคุณที่ติดตามเพื่อนๆของผมด้วยนะครับพวกเราทั้งแปดคนเดอะสตาร์อยากให้รู้ว่าพวกเรารักพวกคุณมากจริงๆครับแล้วก็จะตั้งใจทำงานต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ทุกคนผิดหวังครับ